คืองี้นะ เรื่องที่ฉันจะให้นายช่วยวันนี้ มันไม่ใช่คดีความทางกฎหมายอะไรหรอก แต่เมียฉันนอกใจฉัน เมียฉันนอกใจไปหาผู้ชายคนหนึ่งที่หนุ่มกว่าฉันมาก แถมหล่อด้วย นายจะช่วยฉันไหมล่ะ ผมน่ะเหรอครับ ผมช่วยอยู่แล้ว เพราะผมคือเดอะ ผวนฮีโร่พันธุ์ใหม่ สายเข้าใจยากสำหรับใครที่ไม่รู้จักผมมาก่อนนะครับ และสงสัยว่าพลังผมเนี่ยมันคืออะไร ดูไปเดี๋ยวก็รู้ อ่า ดีจังที่นายช่วย งั้นฉันพานายไปบ้านฉันละกัน ป่านนี้เมียฉันคงนอนกกอยู่กับไอ้หนุ่มชู้นั่น ไปจัดการมันดีกว่า นี่ไง เหมือนที่ฉันพูดจริงๆเลย มันกำลังอยู่กับไอ้หนุ่มชู้นั่นมองจากหน้าต่างก็เห็นแล้ว โอเคครับ ทีนี้ผมอยากถามว่าเรามีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับไอ้หนุ่มชู้นั่นบ้างครับ ข้อมูลน่ะเหรอ ฉันน่ะแอบสงสัยแล้วก็ตามสืบมาสักพักละ ดีกรีมันเนี่ยไม่ธรรมดาเลยละ หน้าตาก็หล่อแถมเป็นหัวหน้าวงดังอีก ฉันจะไปสู้อะไรได้ ไม่แปลกใจเลยที่เมียทิ้ง โอเค ผมว่าตอนนี้ผมมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ใช้เล่นงานมันได้แล้วล่ะครับ แฮมขอเปลี่ยนหัวหน้าวงเป็นหงหน้าวัว อุ้ยตายแล้ว ฉันกำลังจูบกับหนุ่มหล่อที่เป็นชู้ของฉันอยู่ ทำไมอยู่ๆเขาถึงได้กลายเป็นสัตว์ประหลาดอย่างนี้ หรือว่าผัวฉันที่คบกับไอ้ฮีโร่แปลกๆเดอะผงเดอะผวนอะไรนั่น จะมาแก้แค้นฉัน เพราะฉันนอกใจ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว นี่ ไอ้พวกบ้าเอ้ย เปลี่ยนชู้รักของฉันให้กลับเป็นเหมือนเดิมเดี๋ยวนี้นะ โอ้โห เมียฉันนี่กล้าจริงๆ ถึงกับเอาปืนของฉันที่ฉันลืมไว้ในบ้าน ออกมาใช้ขู่พวกเราเนี่ยนะ เดอะ ผวน นายมีไอเดียอะไรไหม มีสิครับ ไอเดียของผมก็คือ ผมคิดว่าผู้หญิงคนนี้คือตัววีนชัดๆ ผมก็เลยอยากจะเปลี่ยนตัววีนเป็นตีนวัว สุดยอดไปเลยเดอะ ผวน ตอนนี้เมียเร็วๆของฉันกลายเป็นแค่ตีนวัวดิ้นกระเดวอยู่พื้น น่าสมเพชจริงๆ แต่ถึงยังไง เธอก็เป็นเมียฉัน ฉันจะทำพิธีศพให้หน่อยละกัน ในที่สุดฉันก็ฝังเมียฉันเสร็จสักที ถึงแม้จะคิดอยู่นะว่ามันก็คงถือว่ายังไม่ตาย แต่ฉันก็ยังอยากฝังมันอยู่ดี เออว่าไปแล้วแบบนี้ไม่เหมือนพิธีศพเลย น่าจะมีนางรำหรืออะไรสักหน่อย เออถ้าอยากได้วงนางรำหรืออะไรอย่างนั้น พอจะมีปากกาเมจิกสีดำให้ผมไหมล่ะครับ ถ้ามีผมก็ทำให้ได้เลยตอนนี้เลย เออบังเอิญมีในกระเป๋าพอดี เอาไปสิ ผมก็เลยเอาปากกาเมจิกสีดำวาดวงรีสีดำบริเวณที่การฝังเกิดขึ้น ทีนี้ขอเปลี่ยนวงรีดำเป็นวงรำดี โอ้โห วงที่เดอะผวนเสกมาให้เนี่ย ดูเหมือนผีนางลำทุกคนเลย แต่ก็ต้องยอมรับว่ารำดีจริงๆ แม้แต่ไอ้หงหน้าวัวเนี่ยยังชอบเลย ต้องชอบสิ เพราะเราขู่มันว่า ถ้าไม่ชอบจะให้เดอะผวนเปลี่ยนมันเป็นหัวหน้าวงไปลำกับพวกผีเนี่ย โดนเมียนอกใจนี่ก็ดีเหมือนกัน ตอนแก้แค้นสะใจดี